มาชมรถอีแตนโบราณ คนใช้ก็โบราณ ประมาณ รถคันนี้ประมาณ 40 กว่าปีที่แล้ว น้องม่อนก็มานั่งชม คลิปยายเงินทุกคลิปจะมีน้องแซลมอน กับพี่และคุณน้องแซลมอนมานั่งชม มานั่งชมอุนตาเก็บกิ่งไม้นะคะ ได้10 กว่าปี ร่วม50 ปีแล้วแหละ รถคันนี้ เป็นรถโบราณก็ว่าได้แล้วรุ่นนี้ ตอนนี้เขาทำขายอีกหรือเปล่าไม่รู้อู รถสมัยก่อน
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ร่ วม50 ปีแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่มีขายแล้วรุ่นเนี้ย
แต่ยังใช้งานได้อยู่ เนี่ย ใช้หัวเครื่อง น้องม่อนก็มานั่งชมนะครับ ไปไหนก็จะร้องตาม วิ่งไปหน้าถนนไม่เอาต้องมัดไว้ นั่น นอนเกียกขี้ดิน นอนเกียกขี้ดินแฉะๆไม่รู้เสียงเพลงจะเข้าหรือเปล่าเนาะลอง คงฟังไม่รู้เรื่องแล้ว ได้แต่เสียงดนตรีแต่ฟังเสียงเพลงไม่รู้เรื่องหรอกไกลอยู่ เสียงนก เขาเรียกว่ารถ อีแตนรถอีแต๊ก ใช่ไหมคุณตา
แท็กอีแตนสามล้อ
ฮะ
อีแตนสามล้อ
มันสามล้อที่ไหนมันสี่ล้อ
นั่นแหละสี่ล้อแหละแต่เขาเรียกชื่อมันอีแตนสามล้อ ขยะจะไปทิ้งตรงไหนวะเนี่ย
ไว้ได้ไหนเอาไว้จุด เดี๋ยวแห้งจุด จุดไฟเผา พาเลทนั่นก็เอาไป ทำเป็นรั้วได้น่ะ ยกขึ้น จะไปไหนครับ หมาน้อย เจ้าหมาน้อยมาทำความสะอาดหน้าบ้านนะคะ ชมบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตกลงไปแล้วตอนเที่ยง เยอะอยู่ ปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะเสียงเพลงมาแรงจัง